สบายดีสวัสดีพี่น้องมื้อนี้ก็ตื่นมาแต่แต่เช้าพุ่นแหละพี่น้องเอ้ยมาโรงหมอคลินิกคลินิกบ่แม่นโรงหมอครูกับตาโอดีพามาแต่ว่ามาแล้วเพิ่นยังบ่ทันได้เปิดใช้บัตรคิวจ้ะก็มาฮอดก่อนหมู่มาฮอดเพราะว่ามันเวียกหลายหั้นนะพี่น้องนี่ก็ได้บัตรคิวที่หนึ่งได้บัตรคิวที่หนึ่งก็คือ เป็นหยังจะมาหาหมอก็คือแบบว่า วานนี้กับคืนนี้หั้นนะมันเป็นแบบว่าข้อยไปเหี่ยววานนี้ <laughs> ไปเหี่ยวแล้วพัดน้ำหล่อลื่นหั้นแหละตามข้อยเบิ่งใน YouTube คืนนี้ว่า มันไหลออกตั้งแต่วานนี้เบิดมื้อคืนนี้ก็เบิดคืนจนบ่ได้นอนพี่น้องเอ้ยเปียกเปียเบิดนุ่งส่งสองสามโตก็ถ่ายออกแบบมันไหลออกตลอดเวลาหั้นนะพี่น้องเอ้ยขอเว้า
เจ้า
แบบนี้แหละพี่น้องจะเว้าเป็นตารังเกียจแท้มันบ่แม่นแนวนั้นนะพี่น้องเราก็บ่เคยหั้นนะก็เลยสิมา มาหาหมอเพิ่นแล้วก็มาตรวจเบิ่งว่า มันเป็นหยังน้ำคือไหลออกอยู่หั้นหมดคืนคืนนี้มันสิออกน้อยน้อยออกแบบหลายแรงจนเปียกเบิดหั้นนะ
ข้อยเห็นเพิ่นเห็นผีปอบสองโตว
แล้วก็เลยแต่ว่าท้องบ่เจ็บพี่น้องบ่เจ็บท้องมันแปลกหม้องว่าน้ำหล่อลื่นหั้นไหลออกตลอดเวลา แต่ว่าท้องบ่เจ็บหั้นนะก็เลยย้านมันเป็นอันตรายบ่ของข้อยก็เลยเข้าไปศึกษาเบิ่งใน YouTube เพิ่นว่าถ้ามีน้ำออกหลายแบบหลายแล้วบ่เป็นอันนี้หั้นนะเพิ่นว่าให้มาพบแพทย์หั้นนะย้านว่าน้ำเด็กน้อยมันออกเบิดแล้วคนน้อยสิแห้งเพิ่นว่า
น้อยสิตายบ่
เออคนน้อยสิเป็นอันตรายก็เลยมาแต่แต่เช้าตื่นมาแล้วก็ฟ้าวมาพี่น้องเอ้ยส่วยหน้าแต่ว่าส่วยหน้าแปรงแขวยังบ่ทันได้ทาอิหยังเลยก็ฟ้าวมาโลดเพราะว่าย้านมันสวยเพราะว่าถ้าเรามาสวยแล้วเราสิบ่ได้บัตรคิวตอนทำอิฐหั้นนะก็เลยฟ้าวมาแต่แต่เช้าปู่กับตาโอริหั้นแหละพามาตอนนี้ก็นั่งรออยู่ แต่ว่าจับบัตรคิวแล้วแหละ เดี๋ยวให้เพิ่นเปิดก่อนเพิ่นเปิดแล้วสิเข้าไปตรวจเบิ่งว่ามันเป็นหยังกันแท้คือน้ำออกหลายแท้หั้นนะ
เพิ่นบ่ได้นอนบ่
มันเป็นตาตกใจคืนนี้ก็จนบ่ได้นอนพี่น้องเอ้ยส่ำ
ข้อยข้อยก็นอนหลับๆตื่นๆหลับๆตื่นๆเพลียข้อยก็
กลัวเหี่ยวอีกไหลออกแบบไหลออกตลอดเวลาเลย
อืมจักหน่อยอัน เอฟ ซี สิว่าเว้าเกินไป
<laughs> จักหน่อย เอฟ ซี สิว่า
ขออภัยเด้อพี่น้องเอ้ย
อันนั้นบ่เว้าบ่ดีบ่งามก็ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องเอ้ยเพราะว่าก็เว้าตามความข้อยเป็นจริงหั้นนะว่าผู้ใดเคยคลอดลูกแหน่เป็นแนวใดมันเป็นอันตรายบ่หั้นนะหรือว่าเป็นแนวใด
ก็คอมเมนต์แนะนำมาแหน่เด้อเนาะ
เออคอมเมนต์บอกแหน่ว่า
<laughs>
มันเป็นคำเตือนว่าคนน้อยสิออกมาบ่หรือแนวใดหั้นนะเดี๋ยวรอเบิ่งพี่น้องเอ้ยก็ตกใจหั้นแหล้วของเราก็บ่ได้เจ็บท้องท้องพัดบ่เจ็บหั้นนะคันเจ็บท้องยังว่า
ตกใจบ่
เออสิออกแล้ว อันนี้พัดอยู่ซื่อซื่ออยู่ท้องก็
เว้าง่ายๆเจ้าบ่เคยมีลูกเนาะมันก็เลยตกใจเนาะ
เออ แล้วเราก็มีลูกครั้งแรกว่าซั้นซะ มันก็เลยเราบ่จักว่าเป็นหยังเป็นหยังเราก็ต้องอาศัยแพทย์หมอเพิ่นพี่น้องเดี๋ยวให้เพิ่นเปิดเวียกก่อนเดี๋ยวเราสิเข้าไปตรวจเบิ่งพี่น้องโอเคเดี๋ยวรอติดตามเบิ่งว่าเป็นหยังกันแท้อะ
ฮะ นี่เด้พี่น้องคลินิกเพิ่นมาคลินิกบ่แม่นโรงหมอดอก
นี่ท่านหมอเพิ่นมาแล้ว
เออแม่นบ่
แม่นหั้นนะ ก็โอเคพี่น้องโอเคตอนนี้ก็มาหอนเฮือนได้แหละ แต่ว่าหอนเฮือนก็หอนแต่แต่เช้าพุ่นแหละพอไปแต่แต่แต่เช้าก็อาบน้ำอาบในขึ้นมาเฮือน
อ้าวเห็นข่อยเห็น
<laughs> ก็อาบน้ำอาบในแหละพี่น้องเอ้ยก็คือ ไปตรวจหั่นแหละคือพี่น้องเห็นหั่นแหละก็เลยบ่ได้ถ่ายคลิปตอนขี่รถไปแล้วก็ไปหาทานหมอเพิ่นน่ะบ่ได้ถ่ายตอนเขากวดพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเฮาก็บ่กล้ารบกวนทานหมอเพิ่นเพิ่นตรวจเพิ่นสั่งให้สิไปถ่ายวิดีโอมันก็บ่คือหั่นนะก็ได้ได้บ่ได้ถ่ายตอนหมอเพิ่นกวดเออแค่นั้นแหละก็ผลกวดก็สิว่าแนวใดพี่น้องสิว่าแนวใดบาดนี้ก็คืออ่าท่านหมอเพิ่นเว้าว่าข่อยหันยังบ่ทันครบกำหนดหั้นนะอื้อเว้าจั่งซี้แหละก็คือมื้อคลอดมื้อเพิ่นนัดคลอดก็คือเลื่อนยังอีกหนึ่งเดือนพู้นน่ะยังอีกหนึ่งเดือนพี่น้องยังอีกเดือนหนึ่ง <laughs> เว้าคือคือกะกาแต่ว่าสาเหตุที่ข่อยไปหาหมอก็คือว่าแหละแบบน้ำคับหรือน้ำดำ <laughs> นี่จังอย่างนะเพิ่นเอิ้นน้ำคำบ่เลยจังประมาณนี้แหละมันออกหลายพี่น้องมื้อนี้ก็ว่านี่ก็หมดมื้อคืนนี้ก็หมดคืนแล้วมื้อนี้อีกก็ยังอยู่ค่ะพี่น้อง
มื้อนี้คันนอนแล้วบ่ออกบ่
มื้อนี้นี่ก็ได้ได้ไปหาหมอเพิ่นหมอเพิ่นก็บอกว่าบ่ทันถึงเวลาสิคลอดไลค่ะว่าแต่เป็นหยังมันจังออกหั้นนะก็เลยถามหมอเพิ่นไปเพราะเราก็ตกใจเพราะว่ามันออกหลายก็เลยรู้สึกตกใจนะก็ต้องไปหาแพทย์หาหมอเพราะว่าคืนนี้ข้อยก็นอนเบิ่ง YouTube คือกันแหละเบิ่งในคลิปตามหมอเพิ่นบอกมาว่าถ้าเป็นแบบนี้ต้องไปพบแพทย์พบหมอก็เลยตื่นเช้ามาก็ฟ้าวไปโลดอืมน้ำอันนั้นออกเพิ่นว่าเหตุผลหั้นก็คือมดลูกนั่นในท้องหั้นนะจั่งซี้
ถุงลูก เออเพิ่นว่า
<laughs> เว้าแบบคือเกินกะกาพี่น้องเอ้ยคือคนผีบ้านี่ก็คือน้ำที่มันหล่อเลี้ยงลูกหั้นนะน้ำอยู่ข้างลูกห่อลูกว่าซั่นซะเพิ่นว่าหั้นนะมันรั่วเพิ่นน่ะมันรั่วเพิ่นน่ะมันก็เลยสาเหตุตัวนั้นก็เฮ็ดให้ไหลออกเพราะว่าหมอเพิ่นถามว่าเจ้าไปหันไปนี่ดูบ่มันเป็นแบบกระแทกบ่หรืออิหยังบ่หั้นนะข้อยก็บอกหมอว่าไปไปหน้าคู่มื้อพี่น้องเอ้ยตั้งแต่ถือพามานี่ก็ไปตลอดแหละก็บ่คิดว่ามันสิเป็นแบบนี้เพราะว่าแต่ค่าพ่อค่าแม่เฮาแฮ่งกว่านี้หั้นนะพี่น้องเพราะว่าค่าพ่อค่าแม่เฮานี่เพิ่นก็ยังเฮ็ดเวียกหนักหั้นนะอันนี้เขาบ่ได้เฮ็ดหยังมีแต่ขี่รถไปขี่รถมาเขาคิดมันสิบ่เป็นถึงปานนี้ก็ได้ไป
ก็ มีแต่ขี่รถไปหน้าที่ไปก็บ่ได้เฮ็ดเพียงเนาะ
ไปก็บ่ได้เฮ็ดหยังบ่หยังก็คิดอยากไปหาหน่อไม้ก็ไปกบหากะตาโอลีเล็กน้อย คือหมู่บ้านนี่ก็ไปหาเขียดหั้นนะไปหาขุดจอกๆแจ๊กๆก็บ่ให้ว่านอนก็ดอกเพราะว่าทางบ้านเฮานี่คันถือผ้าถอกใหญ่ผู้เฒ่าผู้แก่นะบ่ให้นอนหั้นนะ
นอนเว้น
ก็เลยลุกย่างเล็กๆน้อยๆซื่อๆบ่ถึงขนาดว่าสิไปหาจนเมื่อยจนเหือแตกเหือแตนหั้นนะก็ได้ไปก็สาเหตุนั้นก็เฮ็ดให้น้ำในน้ำหล่อเลี้ยงเด็กน้อยมันมันรั่วมันก็เลยไหลออกตลอดเพิ่นว่าถ้ามันไหลออกแบบนี้นี่น้ำมันเหลือน้อยแล้วเพิ่นว่าเพิ่นกวดเบิ่งหั้นนะก็บ่อยากให้ข้อยหั้นย่างเพิ่นว่าคันเวลาเพิ่นหมอเพิ่นแนะนำมาว่าเมื่อนี่ให้นอนอย่างเดียว นอนเพื่อเพื่อแบบว่าให้อันนั้นน้ำให้มันจอดเพิ่นว่า
ให้ทุงลูกนะ
ให้ทุงลูกให้มันจอดให้เฮานอนบ่ให้ย่าง
ทกลูกเนาะ
เออถ้าเพราะว่าหมอเพิ่นว่าถ้าเฮาย่างมันสิไหลออกตลอดเวลาแหละมันสิเฮ็ดให้น้ำตัวนั้นหั้นเบิดถ้าน้ำเบิดแล้วเล็กน้อยสิแห้งเพิ่นว่าเล็กน้อยสิแห้งก็หนึ่งมานี่ก็เป็นอันตรายเพราะว่าเล็กน้อยแห้งสิเป็นอักเสบบ่หรือสิเป็นติดเชื้อหรือว่าอักเสบสิเกิดให้เล็กน้อยนี่ติดเชื้อเพราะว่าบ่มีน้ำหล่อเลี้ยงหั้นนะแล้วก็เพิ่นว่าถ้าเป็นแบบนั้นนี่สิได้ผ่าออกก่อนกำหนดเพิ่นว่ามันสิถ้าน้ำตัวนี้หมดหั้นนะสิได้ผ่าออกก่อนกำหนดต้องผ่าออกอย่างเดียวเพิ่นว่าแล้วก็บางทีก็สิมีมีแห่เล็กน้อยถ้ามีแห่มีอิหยังเล็กน้อยย้อนออกมานี่แฮ่งอันตรายเพิ่นว่าคันยัดเข้าหลายขึ้นก็ดีอยู่ดอกอย่ามันยัดบ่ไหลหั้นติมันสิได้ผ่าเพิ่นว่าเพิ่นก็แนะนำมาแบบนั้นท่านหมอก็ได้ข้อยก็รู้สึกตกใจอยู่เด้อพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเฮาก็บ่เคยมีลูกผัดมาเป็นแบบนี้อีกหั้นนะถ้าฮอดเรื่องเดือนคองแล้วก็ยังสิคิดว่าเออน้ำออกแล้วก็เด็กน้อยสิออกมาแต่มันบ่แม่นเดือนคองพี่น้องยังอีกหนึ่งเดือนพุ่นจังจังฮอดเวลาเด็กน้อยออกมาหั้นนะหมอเพิ่นว่าถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยน่าสิออกก่อนกำหนดเลยเพิ่นว่าถ้าว่าน้ำอีสังเบิดนี่มันบางที่สิออกก่อนกำหนดแบบบ่ทันถึงเวลาก็สิออกก่อนสมมุติว่าเจ็ดเดือนกำลังได้แปดเดือนจังซี่บ่ครบเก้าเดือนปกติเด็กน้อยนี่สิเก้าเดือนพี่น้องมันสิบ่ครบเก้าเดือนมันสิฮอดแต่แปดเดือนมันก็สิออกแต่ว่าถ้ามันออกก่อนกำหนดนี่เด็กน้อยสิบ่แข็งแรงเพราะมันบ่ถ้วนเด้เฮ็ดให้เด็กน้อยนี่สิบ่บ่บ่เต็มร้อยว่าซั่นซะเพราะว่ามันออกก่อนกำหนดข้อยก็โอ้ยแต่ใบกวดที่สั่งมาหันเล็กน้อยตอนนี้หันกะยังปกติหัวใจก็เต้นปกติ
สองโลครึ่ง
อ่าเล็กน้อยก็ดังเลยสองโลครึ่งหนึ่งพี่น้องเพราะมันทันถึงถึงปกติเดี๋ยวเขาว่ารับป่าเพิ่นก็ยังได้สามโลปลายเล็กน้อยเนาะปกตินะถ้ามันเต็มเดือนอันนี้มันทันถึงเดือนมันหั้นนะพี่น้องข้อยก็รู้สึกตกใจหลายแล้วก็ตั้งแต่หมอเพิ่นบอกมาว่าเมื่อแล้วให้นอนเด้อเพิ่นว่าประมาณอาทิตย์หนึ่งให้นอนแบบบ่ให้เฮ็ดอิหยังเลยเพิ่นน่ะให้นอน
อืม พยายามนอนเนาะ
พยายามนอนให้ย่างน้อยที่สุด
ลุกไปเข้าห้องน้ำเนาะ
หั้นนะ ให้ลูกเขาแต่ห้องน้ำกับเวลากินข้าวจังให้ย่างหั้นนะถ้าบ่จำเป็นอีหลีก็บ่ให้ย่างเพราะว่า เวลาเขาย่างยามใดลุกขึ้นย่างพี่น้องก็ต้องขอโทษขออภัยที่เว้าแบบบ่สุภาพจังสิเว้าบ่สุภาพนะพี่น้องเว้าตามความจริงเวลาข่อยย่างสิเป็นคือน้ำเงี้ยวคือจังได๋เดี๋ยวมันออกออกหลายหั้นนะย่างยามใดออกยามนั้นพี่น้องข่อยตกใจเด้ข่อยก็จักเป็นได้เป็นรู้สึกใจบ่ค่อยดีปานใดหั้นนะแบบโอ้ยผู้เพิ่นเคยมานมาก่อนเพิ่นก็ยังบ่เป็นแบบนี้เป็นอยู่เนาะออกเล็กๆน้อยๆแล้วก็เด็กน้อยออกหั้นนะ
บ่คัน คันมันถ่วนแล้วก็ยังบ่ไข้เนาะเป็นจังได๋
อืมแต่ว่านี่ยังบ่ทันถวนหั้นนะเขาคิดว่าโอ๊ยสิออกก่อนบ่หรือสิแนวใดคันออกก่อนมันก็สิบ่เต็มกำหนดมันสิแข็งแรงบ่เล็กน้อยหรือว่ามันสิเป็นแนวใดย้าน
ยันแบบว่าได้อบได้หยังหั้นนะ
เออย้านได้เข้าห้องอบห้องเอฟคิดไปอีกหั้นนะพี่น้องเอ้ยฟังเบิ่งอีกมื้อแลงเพราะว่ามื้อแลงนี่ถ้ายังเพิ่นยังไหลออกอยู่นี่สิไปหาหมออีกว่าซั่นสิไปหาหมอหม้องอื่นอีกว่าเป็นแนวใดจังออกบ่หยุดบ่หย่อนแท้ถ้ามันออกเลยตลอดบัดนี้มันบ่เป็นดอกพี่น้องเอ้ยเขาคิดว่าบ่มีไผดอกสิออกเป็นมื้อสองมื้อมันก็เบิดแล้วถ้ามันออกปานนั้นหั้นนะพี่น้องเขาคิดว่า
แต่ว่าตอนนี้ยังหลายอยู่แล้วนะ
แต่ว่าตอนนี้หั่นยังหลายอยู่ยังหลายก็บ่ปานใดแล้วเพราะว่ามันออกอยู่ตลอดเวลามันสิมาแต่ไสกะดอกหั้นนะข่อยก็รู้สึกตกใจพี่น้องเอ้ยก็เลยออกมาไปไปคลินิกเมื่อเช้าก็เลยมาเว้าสู่พ่อแม่พี่น้องฟังประสบการณ์ในครั้งนี้หั้นนะข่อยก็โอ้ยตกใจพี่น้องเอ้ยบ่จักแนวสิว่าจังได๋ก็ให้พ่อแม่พี่น้องเมื่อสุผู้ทุกคนหันให้กำลังใจเขาแน่ล่ะกะไผหูได้ได้ก็แนะนำมาแน่ว่ามันสิเป็นแนวใดนะข้อยก็บ่จักพี่น้องเอ้ย
ไผเคยมีประสบการณ์เนาะ
ไผเคยมีประสบการณ์ข้อยก็บ่เคยข้อยก็เลยตกใจหั้นนะก็ถ้าข้อยเว้าผิดพลาดหรือว่าเว้าบ่ดีบ่งามหรือว่าเว้าแนวใดก็ต้องขอโทษขออภัยนำพี่น้องหลายๆเด้อเพราะว่าข้อยก็บ่จัก
มันเป็นน้ำข่อยพาเจ้าไปคูเทื่อบ่
สิเว้า เพราะว่าข้อยก็เว้าตามความจริงความเป็นจริงแต่ละมื้อข้อยเป็นแบบใดแบบใดหั้นนะข้อยก็อยากเว้าสู่พ่อแม่พี่น้องฟังก็คลิปนี้ก็ไม่เพียงเท่านี้แหล้วพี่น้องเอ้ยถ้าเป็นแนวใดมื้ออื่นก็สิไปหาหมออีกหั้นแหละว่าเป็นแนวใดแนวใดก็รอติดตามตอนต่อไปแน่แล้วก็
อืมคันว่าเฮาคันว่าเฮ็ดงานหนักเจ้าคือบ่ได้เฮ็ดหยัง
ฝากกดไลค์ บ่ได้เคยเห็นงานหนักเลยบ่บ่ได้เฮ็ดงานหนัก
อืม บัดป้าผู้ผู้อยู่สวนยางจนมือคอดเนาะจึงได้ลงมานะเราก็บ่ได้เป็นหยังแฮงย่อยางแล้วนั่นน่ะ
เออ <laughs> แต่แล้วมันบ่คือกันบางคนก็เป็นแบบนึงบางคนก็แบบนึงเราก็บ่จักคือกันก็โอเคหั้นแหละพี่น้องเอ้ยสิเข้านอนก่อน
แต่ติดตามอาการตอนต่อไปเนาะ
เดี๋ยวติดตามอาการตอนต่อไปจังได๋ก็ให้กำลังใจข้อยคือเก่าพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ข้อยคือเก่าหั้นแหละพี่น้องเอ้ยจังได๋ก็ได้สู้ๆพี่น้องสบายดีบอกตัวเองได้สู้ๆเมื่อได้บอกพี่น้องบอกตัวเองสู้ๆไปสบายดี
เจ้าที่สู้ๆ